ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ ก็ได้คู่ชิงดำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นการปะทะแข่งกันระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคทีมฟอร์มแกร่งจากเยอรมนี พบกับเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมง ทีมมหาเศรษฐีจากดินแดนน้ำหอมในซีซั่นนี้เสือใต้คว้าดับเบิลแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน และเดเอฟเบโพคาไปครองเรียบร้อยแล้ว และต้องการพังงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ให้ได้ ขณะที่เปแอสเชกวาดไปแล้ว สาม แชมป์ในประเทศ ลีกเอิง เฟรนช์คัพ และเฟรนช์ลีกคัพ หากได้ถ้วยแชมเปี้ยนลีกอีกสักหนึ่งใบ จะถือเป็นฤดูกาลที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติของพวกเขา จากการกวาดทุกแชมป์ที่เข้าร่วมชิงชัย ผลงานของเสือใต้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ ลงเตะ สิบ นัด ชนะ สิบ เส้นทางสู่รอบชิง ได้แชมป์กลุ่ม บี ชนะเชลซี เจ็ดต่อหนึ่ง ในรอบ สิบหก ทีม ชนะบาร์เซโลนา แปดต่อสอง ในรอบ แปด ทีม ชนะโอลิมปิกลียง สามต่อศูนย์ ในรอบตัดเชือก ด้านผลงานของเปแอสเชในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ ลงเตะ สิบ นัด ชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เส้นทางสู่รอบชิงได้แชมป์กลุ่ม เอ ชนะดอร์ทมุนด์ สามต่อสอง ในรอบ สิบหก ทีม ชนะอาตาลันตา สองต่อหนึ่ง ในรอบ แปด ทีม ชนะแอร์เบไลซิก สามต่อศูนย์ ในรอบตัดเชือกหากดูที่ขุมกำลังในศึกครั้งนี้ ทางทีมฟอร์มแกร่งจากเยอรมนีนำทัพโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ สุดยอดดาวยิงทีมชาติโปแลนด์ที่กำลังอยู่ในช่วงพีคที่สุดในอาชีพค้าแข้ง โดยเขาซัดไปแล้ว ห้าสิบห้า ประตูมากที่สุดในลีกยุโรปฤดูกาลนี้ มีโทมัสมุลเลอร์ที่ปรับสไตล์การเล่นกลายเป็นจอมแอสซิสต์ไปแล้ว รวมทั้งมีตัวสนับสนุนเกมรุกอย่างแซดกานาบี กับอีวานเปริซิตขณะที่แดนกลางมีโจชัวคิมมิด ติอาโกอาคันทาลา เลออนโกเลสกาคุมเกม แนวรับมีซุปเปอร์แบ็กจอมบุกชาวแคนาเดียน อันฟองโซเดวี ขณะที่นายด่านสุดท้ายคือมานูเอลนอยเออร์ หนึ่งในโกที่ดีที่สุดในโลกฟากฝั่งทีมมหาเศรษฐีแดนน้ำหอม นำทัพมาโดยคู่หูแนวรุกระดับพระกาฬเนย์มาร์และคิลเลียน เอ็มปาเป้ แถมยังมีเมาโร อิคาดี ดาวยิงที่ไว้ใจได้ในเรื่องการใส่สกอร์ ตรงกลางมีมาโกเวรัตติ เลอันโด ปาเรเดส อันเด เอเรรา คอยปั้นเกม ฝ่ายมาควินยอสผู้เล่นสารพัดประโยชน์ก็พร้อมให้กุนซือได้เลือกใช้งาน ทางแนวรับติอาโกซิวา สามารถใช้ความเก๋าประคองน้องๆได้เป็นอย่างดีสำหรับการเจอกันของทั้งสองทีมเคยเจอกันมาทั้งหมด แปด ครั้ง เปแอสเชชนะ ห้า ได้ สิบสอง เสีย สิบเอ็ด บาเยิร์นชนะ สาม ได้ สิบเอ็ด เสีย สิบสอง และไม่เคยเสมอกัน นี่ถือเป็นสองทีมเต็มเปี่ยมไปด้วยแข้งดาวดังประดับสโมสร และถือเป็นแมตช์รอบชิงชนะเลิศที่สมน้ำสมเนื้อ และน่าดูน่าชมเป็นอย่างยิ่ง ด้วยศักยภาพทีมบวกกับตัวผู้เล่นของทั้งคู่ หากจะฟันธงคงยากจริงๆ เอาเป็นว่าคู่นี้ได้ลุ้นถึงการต่อเวลาพิเศษหรือไม่ อาจจะจบลงที่การชี้ขาดมีการดวลจุดโทษเลยก็ได้ ทางนี้เกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพั สิบเก้าถึงยี่สิบ จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอดาลุสกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้